สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีทริคดีๆนะคะจะมาแนะนำ ใครเคยติดปัญหาตรงช่องทางการชำระเงินของตัว Shopee Affiliate ไหมคะ คือเอ่อเราอะ กุ้งอะก็คือติดตรงช่องทางนี้นานมากนะคะ ประมาณสองเดือนเนาะ แล้วทีนี้ก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนไปเปิดเจอพี่คนหนึ่งเขาแนะนำนะคะ ให้ไปเอ่อเข้าไป add ไอ ดี ไลน์ นะคะ ตรงช่องทางหลังบ้านนะคะ ตรง mission นะคะ ตรงนี้นะ อ่าพอไป add ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีเอ่อ ไลน์ Official นะคะ เด้งมานะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนนั้นเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องไป หาไอตัว Affiliate ไอ ดี ของตัวเองนะคะ เข้าไปตรงหน้าตั้งค่านะคะ ตรง Affiliate ของตัวเองนะคะ ตั้งค่าแล้วก็จะมีเลขตรงนั้นนะคะ แล้วก็ Copy มานะคะ Copy มาแล้วก็มาใส่ในช่องทางที่พี่เขาสอบถามนะคะ หลังบ้านที่เขาสอบถามนะคะ ก็กรอกไปตามรายละเอียดนี้เลยนะคะ อันนี้ที่ที่กุ้งกรอกนะคะ ตามรายละเอียดนี้เลย เอ่อทีนี้มีอีกนิดนึงนะคะไอ้ตรงข้อมูลช่องทางของเลขบัตรประชาชนอะไรพวกนี้นะคะเอ่อพี่ๆเพื่อนๆลองกรอกแบบ ให้ตรงตามบัตร ถูกต้องทุกตัวอักษรเป๊ะๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปใส่อ่าถ้าเป็นตำบลนะคะก็ไม่ต้องไปใส่ตำบลนะคะ ถ้าเป็นต่อเขาให้ใส่ต่อจุดก็ใส่ต่อจุดตามนั้นเลยนะคะ อย่างอำเภอก็ไม่ต้องเป็นชื่อเต็มก็ได้ หรือเป็นชื่อเอ่อตาม ที่เขาให้มาในระบบเลยนะคะ ทีนี้ก็ใส่ไปตามรายละเอียดนั้นเลยนะคะ ทีนี้กุ้งก็ใส่ไปแล้วก็สอบถามไปว่าเออพี่ๆคะ ช่วยดูให้นิดนึงได้ไหมคะว่าทางเราเนี่ยช่องทางการชำระเงินอะติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะคะอ่าแล้วช่วยตอบมานิดนึงนะคะ ทีนี้เขาก็ตอบมาบอกว่าเออกำลังตรวจสอบนะคะ เออไอตรง ตรงที่แคปว่าอ่าคือกุ้งอาจจะแคปไอตรง รอพิจารณาไว้อะ ตรงที่รอพิจารณานะคะ อ่าแอดรูปไปให้ทางหลังบ้านดูด้วยนะคะ ก็แอดไปตามนั้นนะคะ แล้วพอสักเอ่อจริงๆทำรายการ ช่วง เอ่อประมาณช่วงเย็นนะคะ ประมาณห้าหกโมงเย็นนะคะ พอสักทุ่มหนึ่งนะคะ พี่ๆเขาก็จะตอบมาบอกว่าเอ่อรอดำเนินการนะคะ รอพิจารณารอตรวจสอบนี่ค่ะ ทุกคนก็รอนะคะ อ่าก็รอไปนะคะ ว่าเขาจะตอบมาว่ายังไงทีนี้ก็ลุ้นเนาะ ลุ้นว่าแบบ เขาจะตอบมาว่าให้เราแก้ไขตรงไหนนะคะพอตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาเช็คอะ เออเขาบอกว่าพิจารณาผ่านแล้ว เออทีนี้ก็แบบงงมากเลยค่ะ มันไวมากเลยค่ะ ก็คือแค่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆอลองทำวิธีนี้นะคะ ถ้ารอการช่องทางการชำระเงินที่นานเอออย่างกุ้งอะรอมาสองเดือนนะ นานถือว่านานมากเลย อ่าพอมาใช้วิธีเนี้ยก็ พอมาใช้วิธีนี้ก็รู้สึกว่าแบบว่าพี่เขาดูแลหลังบ้านได้อย่างดีนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆหลังบ้านทุกคนด้วยนะคะ ที่ดูแลเคสนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะเผื่อว่าจะเป็นช่องทางที่แบบว่าให้อนุมัติการชำระเงินได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำเพิ่มนะคะ